ช่วยพยาบาลช่วยผู้ช่วยพยาบาลนะครับ ช่วยแนะนำการบริจาคโลหิตช่วยแนะนำการบริจาคอวัยวะดวงตาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องการอาสาสมัครอย่างมากตลอดปีตลอดไป
แสดงว่างานของสภากาชาดไทยมันมีหลาย segment มากที่ในการช่วยเหลือสังคมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเรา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 ทำงาน ในทุกภาคส่วนเลยนะครับแล้วก็ นอกนอกเหนือไปจากการการแพทย์กับการพยาบาลแล้วเนี่ย การบริจาคโลหิตอวัยวะและดวงตาก็สำคัญมากแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคือ เราเป็นองค์การสาธารณกุศลนะที่ที่ที่มีแต่ให้ แต่แต่การที่ การที่ที่จะมีแต่ให้เราก็ต้องต้องการผู้ช่วยเยอะๆก็คืออาสาสมัครซึ่งอาสาสมัครเนี่ยเป็นหลักการหนึ่งของ สภากาชาด
การที่มีช่องวันเข้ามาช่วย support ในเรื่องของการทำ พี อาร์ มันมันมันช่วยสภา
ช่วยมากๆจะช่วยมากๆครับเพราะฉะนั้นมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเราก็ลำพังตัวเราเองเนี่ย เรามีโฆษกเรามี ฝ่ายสารนิเทศของสภากาชาดไทยเองแต่ยังไงก็จะสู้แบบช่อง วันสามสิบเอ็ดไม่ได้
ทำไมทำไมพี่บอยเลือกน้องหน้านิ่งมามาร่วมแคมเปญในตอน
คือ character หน้านิ่งเนี่ยเขาเขา character ของเขานะครับเขาเขาเอ่อเป็นเป็นคนที่เหมือนกับว่าคอยเป็นเพื่อนคอย support คอย heal ใจนะฮะแล้วก็คอยช่วยเหลือเอ่อเอ่อ คนอยู่แล้วมันก็เลยมันก็เลยตรงมันก็เลยมีความตรงกันอยู่ตรงนี้นะครับถึงหน้าจะนิ่งแต่ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับที่มีความรู้สึกอยากจะเป็นจิตอาสานะครับเอ่อ ช่วยเหลือ สังคมนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นการดีมากๆเลยที่เราสามารถให้อะไรกับสังคมให้สิ่งดีๆกับสังคมได้ผ่านสภากาชาดไทยครับ
อยากให้ให้พี่บอยฝากดีกว่าค่ะสำหรับคนที่แบบอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเนี่ยค่ะกิจกรรม
ฝากฝากนิดนึงฮะ
ครับก็
แคมเปญ
ฝากด้วยนะครับเพราะว่าสภากาชาดไทยคือยังไงต้องได้รับความช่วยเหลือจาก พี่น้องประชาชนตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับการให้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเอ่อเพราะว่า สภากาชาดก็เป็นองค์กรที่ สามารถช่วยเราได้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเผื่อเราถ้าเผื่อเราไม่ไม่เริ่มจากการให้ในส่วนของเราก่อน ต่อไประวังจะไม่มี ครับ
ทางสภากาชาดไทยนะมีอะไรต้องการช่วย support เพิ่มเติมอีกไหมฮะ
คือ สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นองค์กรสาธารณกุศลเพราะฉะนั้นเราต้องการความช่วยเหลือตลอดเวลา ใครก็ตามที่จะช่วยเหลือเราไม่ว่าด้วยกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจ เราเราพร้อมที่จะรับเสมอ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะถ่าย